เปิดเผยวิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอป เป๋าตัง ที่ง่ายและสะดวกมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในชีวิตประจำวันครั้งนี้เราจะพูดถึงเงื่อนไขการใช้สิทธิ์และวิธีการลงทะเบียนอย่างละเอียดแต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าเหตุใดที่โครงการนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาชนในเศรษฐกิจปัจจุบัน ในปัจจุบันการเกิดภาระหนี้ครัวเรือนที่สูงและความเชื่อมั่นต่อการซื้อของผู้บริโภคที่ยังคงเปราะบางเป็นปัญหาที่ต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เข้มแข็งขึ้นด้วยการเพิ่มอุปสงค์การบริโภคภายในประเทศ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการฟื้นตัวเศรษฐกิจในปัจจุบัน ที่เป็นเหตุผล ให้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มรายได้และลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิต โครงการคนละครึ่ง พลัส จึงเป็นการใช้งบประมาณเพื่อสนับสนุนการบริโภคของประชาชนซึ่งมีวงเงินไม่เกิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทและเป้าหมายเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับสนับสนุนอย่างเหมาะสม ซึ่งจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคนการดำเนินโครงการนี้จึงเป็นการเพิ่มเติมในการสนับสนุนเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ที่น่าสนใจคือการให้สนับสนุนในโครงการนี้มีเงื่อนไขและข้อกำหนดเฉพาะซึ่งเป็นจุดที่อาจเกิดความคิดแตกต่างได้คือการให้สนับสนุนเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้รับสนับสนุนในโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอาจทำให้กลุ่มที่ได้รับสนับสนุนในโครงการเฟส ห้า มีความรู้สึกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนอีกครั้งแต่ถ้าดูจากมุมมองของการเพิ่มเติมในการสนับสนุนเศรษฐกิจ และประชาชนก็อาจเป็นเรื่องที่เหมาะสม และเป็นการใช้งบประมาณอย่างเหมาะสม มาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้กันผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและไม่เป็นผู้ที่ได้รับสนับสนุนในโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า หรือโครงการคนละครึ่งอื่นๆที่มีการระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืน วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมากแค่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านแอป เป๋าตัง หรือ เอส เอ็ม เอส ถ้าผู้เข้าร่วมไม่เคยเข้าร่วมโครงการเฟส ห้า ก่อนหน้านี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการและใช้จ่ายผ่านโครงการนี้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการในระยะเวลาที่กำหนด สำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการเฟส ห้า ก่อนหน้านี้จะต้องทำตามขั้นตอนเพื่อลงทะเบียนและใช้สิทธิ์คือ อัปเดตแอป เป๋าตัง เป็นเวอร์ชันล่าสุดและเปิดใช้งาน G-Wallet เข้าแอป เป๋าตัง และกดที่แบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง พลัส ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขและยืนยันลงทะเบียน แจ้งผลการลงทะเบียนผ่านการแจ้งเตือนบนแอป เป๋าตัง และ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วัน เติมเงินเข้า G-Wallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์ เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ตรวจประวัติการใช้สิทธิ์คงเหลือบนแอป เป๋าตัง สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการเฟส ห้า ก่อนหน้านี้ ก็จะต้องทำตามขั้นตอนเหมือนกันแต่ไม่ต้องแจ้งผลการลงทะเบียนผ่าน เอส เอ็ม เอส สำหรับการลงทะเบียน G Wallet บนแอป เป๋าตัง ก็ง่ายมากแค่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปกด สมัครใช้บริการสำหรับ G Wallet และตามขั้นตอนการยืนยันตัวตนก็สามารถใช้งานได้เลย โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน แต่ก็มีเงื่อนไข และข้อกำหนดเฉพาะที่อาจทำให้เกิดความคิดแตกต่างได้ จึงขอให้ประชาชนให้ความสนใจ และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือถ้ามีคำถาม หรือความคิดเห็นอยากแชร์ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันในเมื่อไหร่ก็ได้นะ